สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องของเราที่ให้ความรู้เนื้อหาสาระเกี่ยวกับเหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าราคาแพงนะครับ วันนี้เรามีเหรียญมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในประวัติและราคาซื้อขายนะครับ และในช่วงท้ายคลิปนะครับก็จะมี เหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีราคาแพงนะครับหลักแสนหลักล้านมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ เรามาดู2เหรียญนี้กันก่อนเลยนะครับว่ามีประวัติอย่างไรบ้างนะครับเหรียญแรกนะครับคือเหรียญนี้นะครับเหรียญของ ประเทศอินเดียนะครับเหรียญของประเทศอินเดียซึ่งเป็นเหรียญ20 รูปีนะครับของประเทศอินเดียในวาระพิเศษนะครับเหรียญนี้นะครับเหมือนเหรียญ10บ้านเรานะครับ ในเรื่องของข้อมูลและประวัติของเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญของ ประเทศอินเดียเหรียญนี้20 รูปีนะครับ เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ75 ปีแห่งการได้รับเอกราชของอินเดียนะครับ ก็คือนับตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1947 นะครับซึ่งรัฐบาลของอินเดียนะครับ ได้ จัดทำขึ้นนะครับซึ่งปีที่ผลิตก็คือ ในปีคริสตศักราช 2022 นะครับ ทีนี้เรามาดูลักษณะเด่นของเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้นะครับลักษณะเด่นนะครับ เป็นเหรียญ12 เหลี่ยมนะครับท่านผู้ชมผู้ฟังก็ลองนับดูนะครับมี12 เหลี่ยมนะครับ ซึ่งออกแบบมาให้ผู้พิการทางสายตานะครับสามารถสัมผัสและแยกแยะชนิดราคาได้ง่ายนะครับก็มีลักษณะพิเศษเพื่อ ผู้พิการทางสายตานะครับ ซึ่งเป็นเหรียญโลหะสองสีนะครับ วงนอกเป็นนิกเกิลผสมทองเหลืองนะครับสีเงินนะครับ และไส้ในนะครับตรงกึ่งกลางนะครับเป็นนิกเกิลผสมทองเหลืองนะครับซึ่งเป็นสีทองนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับเป็นตราสัญลักษณ์ เสาอโศกนะครับเป็นลักษณะของเสาอโศก สำหรับด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญก็จะเป็น เลขราคา 20 รูปีนะครับ และโลโก้ฉลอง75 ปีนะครับรูป เลข75พร้อมกงล้ออโศกและธงชาตินะครับท่านที่เห็นเหรียญอยู่ก็สามารถสังเกตดูได้นะครับ ในส่วนของเรื่องราคาและมูลค่าของเหรียญดังกล่าวนี้นะครับเนื่องจากเหรียญดังกล่าวนี้เป็นเหรียญหมุนเวียนรุ่นใหม่นะครับที่ผลิตออกมาเป็นจำนวนมากนะครับ จึงส่งผลกระทบทำให้ราคาเหรียญดังกล่าวนี้ยังไม่มีราคาสูงนะครับ ราคาหน้าเหรียญนะครับ20 รูปีนะครับมีมูลค่าเท่ากับ 8 ถึง 9 บาท บ้านเรานะครับขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนในปัจจุบันด้วยนะครับ ซึ่ง20 รูปีก็อยู่ที่ 8 ถึง 9 บาทนะครับ สำหรับราคาในตลาดนักสะสมนะครับราคาในตลาดนักสะสมนะครับ สภาพที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับดังที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ ซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ 15-30 บาทนะครับหรือขายเป็นกิโลนะครับหรือขายเหมาเป็นกิโลนะครับราคายังไม่แพงนะครับ ถ้าเป็นสภาพเหรียญที่ใหม่เอี่ยมนะครับยังไม่ผ่านการใช้งานมาเลยนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 40-60 บาทนะครับก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ซึ่งเหรียญนี้มีความสวยงามตรงรูปทรง 12 เหลี่ยมและเป็นเหรียญ2สีนะครับเหมาะสำหรับเก็บสะสมเข้าชุดเหรียญเอเชียหรือเหรียญ2สีนะครับ แต่ในแง่ของการลงทุนเก็งกำไรต่างๆนะครับเหรียญดังกล่าวยังไม่มีมูลค่าราคาสูงนะครับเพราะเป็นเหรียญที่ใช้จ่ายทั่วไปในอินเดียนะครับ สำหรับเหรียญต่อไปนะครับเหรียญที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญ10 ดอลลาร์ไต้หวันใหม่นะครับ ของสหรัฐ จีนนะครับหรือไต้หวันนะครับ ข้อมูลและประวัติของเหรียญดังกล่าวนี้นะครับ เป็นเหรียญ10 ดอลลาร์ไต้หวันนะครับปีที่ผลิตก็คือระบุอยู่บน เหรียญนะครับก็คือ เป็นปี ที่ 96 นะครับสาธารณรัฐจีนนะครับซึ่งตรงกับปีคริสตศักราช 2007 นะครับ สำหรับวัสดุดังกล่าวนะครับวัสดุทองแดงผสมนิกเกิลนะครับประกอบด้วยทองแดง 75% และนิกเกิล 25% นะครับ ลักษณะของเหรียญโดยทั่วไปนะครับด้านหน้าท่านสังเกตดู พร้อมกับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับด้านหน้าของเหรียญเป็นรูปโปรไฟล์ของเจียงไคเชกนะครับอดีตผู้นำของไต้หวันนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญก็จะเป็น ระบุราคานะครับ10 หยวนนะครับ และ สังเกตที่เลข10นะครับสังเกตที่เลข10ล้อมรอบด้วยลวดลายดอกบ๊วยนะครับ ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำชาตินะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับราคาและการประเมินมูลค่าซื้อขายนะครับ เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับที่ยังใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับไม่ใช่เหรียญหายากระดับสูงหรือหายากมากๆนะครับ ราคา หน้าเหรียญนะครับ จะมีมูลค่าเท่ากับ 10-11 บาทนะครับ สำหรับเหรียญดังกล่าวนี้นะครับ 10-11 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นในราคาตลาดของนักสะสมนะครับเหรียญที่มี สภาพผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ราคาซื้อขายจะอยู่ที่ประมาณ 15-30 บาทนะครับหรืออาจขายเหมาเป็นกิโลเนื่องจากเป็นเหรียญที่หาได้ง่ายนะครับ ยกเว้นถ้าท่านมีเหรียญที่มีสภาพใหม่เอี่ยมนะครับยังไม่ผ่านการใช้งานมาเลยนะครับ เหรียญ จะมีมูลค่าราคาสูงขึ้นนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 40-80 บาทนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญที่ใหม่นะครับความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับมีมูลค่าหลักๆอยู่ที่ราคาหน้าเหรียญนะครับคือประมาณ10 บาทกว่าๆนะครับสามารถเก็บไว้เป็นที่ระลึก จากการเดินทางหรือ สะสมเข้าชุดเหรียญเอเชียได้นะครับแต่ถ้าเกิดท่านจะ เก็บไว้ในแง่ของการเก็งกำไรในราคาเหรียญนั้นก็ถือว่ายังไม่มีโอกาสที่จะทำให้เหรียญดังกล่าวนี้มีมูลค่าราคาแพงนะครับ ซึ่ง เหรียญดังกล่าวนี้มีการผลิตมาเป็นจำนวนมากนะครับไม่ได้ เป็นเหรียญที่หายากแต่อย่างใดนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่มีมูลค่าราคาหลักแสน หลักล้านกันนะครับว่าจะมีรูปแบบลักษณะอย่างใดนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมเหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าราคาสูงและราคาแพงนะครับ
สำหรับเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่นี้นะครับเป็นเหรียญปี 1878S นะครับ Morgan Silver Dollar นะครับซึ่งเป็นรุ่นหายากพิเศษนะครับ เป็นเหรียญที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และมูลค่าสูงมากในวงการของนักสะสมเหรียญนะครับ เรามาทราบถึงประวัติความเป็นมาของเหรียญดังกล่าวนะครับซึ่งเป็นเหรียญรุ่นแรกของ สหรัฐอเมริกานะครับเป็นเหรียญมอร์แกนดอลลาร์ปีคริสตศักราช 1878 นะครับเป็นปีแรกที่ โรงกษาปณ์สหรัฐอเมริกาเริ่มผลิตเหรียญ Morgan Silver Dollar นะครับออกมาแทนเหรียญรุ่นเก่า ซึ่งโรงกษาปณ์ซานฟรานซิสโกนะครับ เป็น โรงกษาปณ์ที่ผลิต เหรียญดังกล่าวนี้นะครับจะมีสัญลักษณ์ตัว S นะครับ ซึ่งเริ่มผลิตวันแรกเมื่อวันที่ 17 เดือนเมษายน ปีคริสตศักราช 1878 นะครับ ความพิเศษของเหรียญดังกล่าวนะครับโดยปกติเหรียญปี 1878S จะเป็นเหรียญที่หาง่ายและ ราคาไม่แพง แต่เหรียญในรูปนะครับ จะมี สัญลักษณ์นะครับที่มีลักษณะเด่นซึ่งหมายถึงเหรียญที่ถูกผลิตขึ้นเป็นพิเศษอย่างประณีตนะครับเพื่อมอบเป็นที่ระลึกให้กับบุคคลสำคัญหรือเจ้าหน้าที่ระดับสูง ในพิธีเปิดการผลิตเหรียญวันแรกนะครับซึ่ง ไม่ใช่เหรียญที่ผลิตมาเพื่อใช้จ่ายทั่วไปนะครับจึงมีความหายากระดับตำนานนะครับสำหรับเหรียญนี้ สำหรับ เหรียญดังกล่าวนี้นะครับ สังเกตก้านลูกศรนะครับสังเกตที่ก้านลูกศรในกรงเล็บอินทรีด้านหลังนะครับที่ยาวผิดปกติซึ่งเป็นจุดตายที่นักสะสมตามหาและจัดให้อยู่ในกลุ่มท็อป100ของเหรียญมอร์แกนที่น่าสะสมที่สุดนะครับสังเกตก้านลูกศรตรง ในกรงเล็บอินทรีด้านหลังที่ยาวผิดปกตินะครับ สำหรับราคาของเหรียญนี้แบ่งเป็น2กรณีนะครับ ตามความหายากนะครับ กรณีเหรียญปี 1878S ทั่วไปนะครับ หากเป็นเหรียญปกตินะครับไม่ใช่บล็อกหายากราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1,500 ถึง 3,500 บาทต่อ1เหรียญนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญและก็ความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ในส่วนเหรียญในภาพที่ท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่นี้นะครับเป็นบล็อกหายากนะครับและมีเกรดพิเศษ ราคาจึงกระโดดไปไกลถึง 2,500,000 บาทนะครับ ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับเหรียญระดับตำนานเหรียญนี้นะครับ เพราะในตลาดประมูลจริงนะครับ เหรียญบล็อกดังกล่าวนี้แม้แต่สภาพผ่านการใช้งานมาแล้วก็เคยมีการประมูลจบอยู่ที่ 190,000 บาทมาแล้วนะครับก็ถือว่าเหรียญดังกล่าวนี้เป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ กล่าวโดยสรุปแล้วเหรียญในภาพคือเหรียญสะสมระดับตำนานนะครับ ที่ เป็นต้นตระกูลเหรียญมอร์แกนปี 1878S นะครับไม่ใช่เหรียญเงินทั่วไปที่จะพบเจอได้บ่อยนะครับ หากท่านมีเหรียญดังกล่าวอยู่ในมือก็สังเกตลูกศรยาวนะครับ จะเห็นว่าเหรียญดังกล่าวนี้มีความพิเศษที่สร้างผลิตมาเพื่อเป็นที่ระลึกให้กับ บุคคลระดับสูงนะครับมูลค่าเหรียญดังกล่าวจึงมีมูลค่าสูงถึง 2,500,000 กว่าบาทนะครับ